ผู้ใหญ่บ้านหรืออยู่วะ
มันปีก่อนเก่า แต่คำแรกของเธอเนี่ยก็ได้ ถามหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่ ว่าเตียง น้องอยู่ทางพี้ ส่วนพี่นี่อยู่ทางพุ้น ปานใดกันหนอ พ่อคุณสิมาอบอุ่น คลายเหงา ปวดหัวตัวฮ้อน กินยาพักผ่อน ไข้บ่ล่ะเดี๋ยวนี้ ไข้บ่
บ่ บ่ไข้
มาหยังก็ว่า
อันมาถามผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้อิหยังเนี่ยพี่ ถือมาหยังเนี่ย เขาสิมาปาดคอผู้ใดพี่ ผู้ใดว่ากู กูปาดโลดแม่นบ่ ญาติเขาบ่ให้ถืออันนั้น แนวของมีคมเอาถิ่มซะนั่นน่ะเร็ว มีดโกนเขาสิปาดเชือดเจ้าของ มึงสิพากูไปแม่นบ่ วังสินบ่ อันบ่พากูไปกูสิฆ่าเจ้าของตายเดี๋ยวนี้
อันผู้ใหญ่บ้านนำไปบ่
ไปไส
แล้วก็ขอโทษ
มื้อนี้วันหยังก่อ
มื้อนี้วันจันทร์
วันจันทร์ อ่ะ เพิ่นบ่ออกตลาด ต้องแสดงว่าบ่ได้ไป ชวดฉลูขาลเถาะอีกแล้ว มันโลงมันเซ็ง มันมีมันแม่บอกละกาจอกกล บ่ได้ไปเด้อมื้อนี้เด้อ ก็สิไปมื้ออื่นเบิ่งทรง
อันไปถามผู้ใหญ่บ้านก่อน
โอสิย่างไปถามผู้ใหญ่บ้านอีก การเป็นงานราชการแม่นบ่ อุ้ย งานราชการไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่มีหยุดจ้า ทำงานครบทุก 7 วัน วันละ 25 รอบอย่างต่ำ ถ้าเต็มที่วันไหนดีดๆ ไข่พะโล้หน่อยก็จะ 40 รอบขึ้นมาดู ชีวิตที่มีความหมายของพิสมัย
ไปถามผู้ใหญ่บ้านว่า
เออ ไปซะ ไปถ่าย จะมาเบิ่งเวลาเดี๋ยวอีถ่ายอีกคลิปหนึ่งเด้อ ใจเอาแต่ว่าคัดหลัง คัดหลัง คัดหลัง สเต็ปก็ต้องคัดหลัง เออ นั่นแหละ ย่างไปเลย ย่างไปถามผู้ใหญ่บ้าน ไปแล้วนี่เนี่ย เอา ฮอดบ้านผู้ใหญ่บ้านบ่บุ้ยเนี่ย เต็งเล่ง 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 เต็ง ย่างนี่ นี่ก็อาชีพของข้า ไผสิว่าจังใดก็ตาม อะตุงลุงตุงละลุงตุงลุงตุง โอ้ย ย่างไปฮอดพี้ เฮ้อ ฮอดบ้านผู้ใหญ่บ้านบ่ ปีบีมมาฮอดบ่ มาฮอดบ่ อีหลีเนี่ย เอา มึงก็จอบอยู่แต่ว่าฮอดบ้านผู้ใหญ่บ้าน แสงนวลนวล ชวนให้ผิดคลั่งไคล้ จอบเบิ่งก่อนสิฮอดบ้านผู้ใหญ่บ้านอีหลีบ่ คือตามคำเว้าแล้วเว้าบ่ โอ้ ใจเอาอีหลีว่ะ ย่างฮอดสี่แยก ขวามบ่ขวามทางบ่ คันขวามทางน่ะแม่นโลด โอ้ ไปอยู่ ฮอดอยู่ ฮอดบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ ตั้งใจแม่ว่าใจเอาแล้วเถอะ เอาแวะแล้ว แวะแล้ว
อ่ะ มันจิตใจมันเป็นอีหยัง
<laughs>
ผูกพันแต่กับผู้ใหญ่บ้าน
ฮอดบ้านผู้ใหญ่บ้านอีหลี ถามเขาอีกแล้ว
เป็นจังได๋